ไปแอบดูฝรั่งป่วย ฝรั่งป่วยกำลังจะเอาถังขยะออกไปไว้ข้างนอกนะคะเพื่อนๆค่ะ ก็คือขณะนี้ 3 ทุ่ม
Yeah, it's not every day.
ก่อนที่เราจะนอนเพราะว่าพรุ่งนี้เขาจะมาเก็บขยะนะคะพ่อใหญ่ก็ต้องเอาขยะออกไป เขาจะมาเก็บขยะแต่เช้า แกก็ต้องเอาถังขยะออกไปไว้ตรงประตูรั้ว ตรงประตูเกตนะคะ ตรงประตูรั้ว เพราะว่า
Yeah, all right.
ตอนเช้าเขาจะมีคนมาเก็บขยะแต่เช้า ถ้าเราไม่เอาออกไปวางไว้ข้างนอก
I keep thinking you keep putting me bin in.
Eh?
I keep saying thank you to you keep putting.
คือถ้าเราไม่เอาออกมาวางไว้ คนที่เก็บขยะเขาก็จะไม่มาเก็บขยะนะให้เรานะคะเพื่อนๆค่ะนี่ข้างบ้านก็เอาออกมาไว้หน้าบ้านเหมือนกันค่ะ เพราะว่ารถเก็บขยะมาแต่เช้ามืดเลยนะคะเพื่อนๆค่ะต้องเอาออกมาไว้นะคะ ก่อนที่เราจะนอนเราต้องห้ามลืมนะคะเพื่อนๆค่ะถ้าเราลืมนี่ก็ต้องรออาทิตย์ถัดไปหรือว่า2อาทิตย์ถัดไปขยะของเราก็จะเต็มถังนะคะเพื่อนๆค่ะ
Yeah.
มาช่วยพ่อใหญ่เอาขยะเข็นขยะออกมาก็คือเพื่อนบ้านมายืนคุยค่ะ มายืนคุยด้วยค่ะ แม่สมศรีก็ไม่กล้าถ่ายไปนะคะ เพราะว่า นี่ขนาดว่า3 ทุ่มแล้วหน้าบ้านแม่สมศรีรถก็ยังเยอะอยู่นะคะ วิ่งผ่านไปผ่านมานี่หน้าบ้านแม่สมศรีเลยค่ะ ช่วง3 ทุ่มของประเทศอังกฤษค่ะ อากาศหนาวๆมากเลยนะคะเพื่อนๆค่ะ
All right.
มองหาพระจันทร์แต่ไม่มีพระจันทร์ให้ดูเลยนะคะ ขอบคุณทุกๆท่านค่ะ คลิปนี้ก็เป็นคลิปสั้นๆค่ะ มาดูพ่อใหญ่ฝรั่ง เอาถังขยะออกมาไว้หน้าบ้าน รอให้คนมาเก็บขยะนะคะเพื่อนๆค่ะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ
But it's I trying to like get as many things as I can. What I do.